ด้วยความเสียสละ น้ำพักน้ำแรงเสียสละโอกาสอันมีค่าเวลาอันมีคุณ ทำกิจกรรมในครั้งนี้ซึ่งเป็นประเพณีที่เคยประพฤติปฏิบัติพร้อมด้วยความสามัคคีของ ชุมชนของชาวเทศบาล โดยเฉพาะชุมชนที่เจ็ดซึ่งเรียกว่าเป็นกำลังหลัก เรียกได้ว่า ทำก็ทำแบบเต็มที่ รำก็รำอย่างสุดแขนเนาะแคนก็แคนอย่างสุดปีก ก็เรียกว่าได้ผลงานเป็นที่ประทับใจ โดยเฉพาะจตุปัจจัย ซึ่งเรียกว่ารวมแล้วก็อุปถัมภ์ทุกวัดในเขตเทศบาลไม่ใช่เฉพาะ วัดใดวัดหนึ่งแต่ว่าทั่วถึงก็เรียกว่าทำบุญโดยทั่วถึงทั้งเทศบาลอุปถัมภ์ค้ำชู ในนามคณะสงฆ์ก็ขออนุโมทนาบุญ ก็ขอให้ งานในวันนี้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีอย่าให้มีอุปสรรคอย่าให้มีปัญหา เรียกว่าให้สำเร็จลงทุกประการก็ขออนุโมทนาบุญขอให้ได้รับบุญได้รับกุศลจากการ ร่วมกันทำกิจกรรมในครั้งนี้ขอให้เจริญด้วยอายุวรรณะสุขภาละ ปฏิภาณธนสารสมบัติให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครองพี่น้องรักใคร่ผู้ใหญ่เมตตาทุกท่านทุกคนเถิด ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิสโตสัพเพปุเรนโตสังกปา จันโทปนะระโสยะธามณิโชติระโสยะถา
ติโอ วิวันจันตุสัพพะโรโค วินาศตุมาเตวะ อเนกาอันตรายาปิวินาสันตุอเสสโตสยสิทธิทานังลาภังสสวาสตวาสาจะอายุจะเชวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันติภ วันตุเต นะปุญญากรรมเมนะอุปัชฌายาคุโนตาลาจาริโยปกาจามาตาปิตาชยาตากาปิยามะมังสุริโยทิมาลาชาคุณวันตานาราปิจาภมา